สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงพอดีเลยนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ ถนนราชพฤกษ์ด้านขาเข้านะครับกม.ที่9+200นะครับด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็น จุดตรวจนะครับควันดำของบก.จล.กองกำกับการ 5 เช่นเดิมนะครับเช่นเคย ใครนะครับที่ ควันของท่านเนี่ยดำนะครับ ให้ไปแก้ไขปรับปรุงแก้ไข โดยด่วนนะครับเพราะว่าด่านชุกมากๆนะครับช่วงนี้พี่ๆตำรวจก็ขยันขันแข็งกันทุกสน.ทุกสภ.ทุกกองกำกับการนะครับ อย่างด่านควันดำนะครับมีมาโดยตลอดนะครับว่า หลายภพ <laughs> อย่าใช้คำว่าภพเนาะเอาหลายปีแล้วกันอย่าใช้คำว่าหลายภพหลายชาตินะครับเพราะว่า เราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจมันแดดร้อนมากครับไม่มีใครอยากจะมาทำงานกันแบบนี้หรอกครับ นะมันมีคำสั่งของนายอันนี้เราเห็นใจพี่ๆตำรวจนะครับเนี่ยครับความเสี่ยงอันตรายมากมายก่ายกองบนท้องถนนนะครับที่มาตั้งด่านบนท้องถนนและก็รถที่ใช้ความเร็วเป็นจำนวนมากนะครับเห็นไหม รถที่ไม่มี สิ่งปกคลุมก็ยังมีอยู่นะครับเห็นไหมที่ทุกคนดูนะครับด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจอย่าด่าป้อมประนอมนะครับผมแค่มานำเสนอให้ทุกคนนะครับการจราจรช่วงนี้รถก็ใช้ความเร็วมากนะครับตรงนี้จะเจ้าที่จะตั้งด่าน นะครับในช่องทางด่วนนะครับเห็นแล้วก็ รู้สึกอันตรายครับนะอันนี้เป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วงเจ้าที่ตำรวจ จราจรกลางเป็นห่วงพี่น้องที่สัญจรไปมานะครับ ขณะณตอนนี้ด่านยังไม่เลิกนะครับไปชมกันนะครับด้วยความสุภาพ จากบรมมุ่งหน้า ไปบางหว้าครับหรือถนนพรานนกตัดใหม่ครับ นี่ครับถ้ารถควันดำนะครับ ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ พี่ตำรวจก็ทำงานเสี่ยงครับนะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นช่องทางหลักนะครับ ช่องทางหลัก ที่รถใช้ความเร็วค่อนข้างที่จะมากนะครับ ตรงนี้แต่ถ้าผมแนะนำดีๆนะครับนะ ไปตั้ง ทางนู้นจะดีกว่าไหมนะครับ เพราะว่า เสี่ยงมากครับ เพราะว่าป้ายนิดเดียวเองมีป้ายนะครับ ตรงนู้นนะครับ เป็นป้ายมี ให้เห็นอยู่นะครับแต่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ มีป้ายนะ ป้ายจุดตรวจนะครับนี่ แล้วทางนี้นะครับมันไม่มีไง ก็สุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยง ด่านควันดำครับพี่น้อง ด้วยความสุภาพกันนะครับ ถนนราชพฤกษ์นะครับตรงนี้ ใครที่ ผ่านมาก็ระมัดระวังครับ เจ้าหน้าที่กำลัง ทำงานอยู่ ช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับ การจราจรก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานนะครับจนมีอุบัติเหตุนะครับตรงนู้นนะมีอุบัติเหตุตรงด่านตรงก่อนถึงด่านนะครับมีอุบัติเหตุ นี่เลยครับการที่เจ้าหน้าที่นะครับมาตั้งด่านนะครับการตั้งด่านเนี่ยทำให้รถเห็นด่าน อาจจะนะครับ มีการชะลอตัวนะครับจนเกิดอุบัติเหตุอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะด้วยความสุภาพนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับนี่ จนเกิดอุบัติเหตุ ด่านก็ตั้งนะครับอุบัติเหตุก็มีนะครับนะ เริ่มเก็บแล้วนะครับเพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุทำให้การจราจรติดขัดนะครับ นี่ เริ่มเก็บแล้วครับ มีอุบัติเหตุนะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง เก็บด่านนะครับหน้าด่านนะ ผลพวงมาจากอะไรก็ท่านไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นข้อตำรวจนะ นู่นครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตำรวจก็ได้เก็บกลวยไปที่เรียบร้อยนะครับตรงนู้นก็นะ อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุอยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับใครที่ชมผมอยู่นะครับ มีอุบัติเหตุนะครับ ถนนราชพฤกษ์นี่ อาจจะมองไม่เห็นนะครับโน่นรถไฟแวบๆแวบๆอยู่นะครับ พอดีมีหลายกล้องนะครับมันก็เลย เดี๋ยวนะ ปรับกล้องให้ทุกคนดูนะครับ มีอุบัติเหตุนะครับ ตรงนู้น ด่านก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเข้าไปเดี๋ยวก็อาจจะตั้ง พี่ๆเขาอาจจะตั้งต่อนะครับ ตรงนู้น นี่แหละครับ การตั้งด่านนะครับ พอเขาเห็นด่านเห็นอะไรนะ เขาก็จะเบียดเขาจะเบียดไปนะครับ ประชาชนก็จะเบียดไปตรงโน้น เห็นไหมครับ